สำบายดีพี่น้อง กราบทักทายสำบายดี
ตามหลังอยู่
เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดียามแลงๆ
มายามเบ็ดคือเก่า <laughs> ช่วงแลง
บรรยากาศ
โอ้เกือบดุดเด้นี่
บรรยากาศยามแลง เราพากันมายามเบ็ด
ดอกนี้เขาเสียบใส่เดือนให้พี่น้อง
เสียบเหยื่อขี้กระเดือนเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิถูกหรือบ่ถูกเนาะเหยื่อล้วนๆขี้กระเดือนล้วนๆเลยเด้อนี่ เราบ่ได้เอาเหยื่อแมงป่อมาปน
แม่น
มาลุ้นกันเบิ่ง
เนี่ยใส่เดือนนี่ดีอย่างหนึ่งมันบดอัน
บ่ร่อนง่ายเอ้อปลาอิหยังอันนี้
ปลาหนูอีก
ปลาหนูอีกแล้วเฮ้ย เออปลาอันนี้ก็ปลาน้ำเลิกเด้อนี่ มันถูกแต่ในบ่อนเลิกๆนี่ มันจะบ่มี
แต่อย่าอันหลายมันเนาะ
บ่ มันจะบ่มีเกล็ดเนาะปลาน้ำเลิกนี่
อืม
จะเป็นตัวเรียบๆ ตัวหลายๆอันนี้กำลัง ประมาณสองตัวพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่ง
มันต้องเสียเพิ่มอีก เจอบ่จัก
เอ้อคาอยู่ บ่ต้องเสียบ
ปลาหน่อย ปลาหน่อยกิน
ปลานี่ก็กินนี่
มันคือถี่เลย
น้ำมันบก บกส่ำเก่าแล้วเดะพี่น้องเอ้ย
อืมเจอเลย
มันยังสิถูกอีกอยู่บ่เนาะเราก็มาท่าลุ้นเบิ่งเพราะว่า
มันบกกว่าเก่า
อืม
มันบก เนี่ยก็บ่ถือ
เพราะว่าน้ำบกนี่มันบ่อยากถูกเดะบ่คือตอนช่วงน้ำ
ตอนบกใหม่ๆ
น้ำยังบกใหม่ยังไหล มันบกจนสิส่ำปกติแล้วนี่
มันบ่ถือก็บ่ร้อนเราก็ ไปแน่เนาะ
อืม
เจอเลย
บ่ถูกแล้วก็บ่ร่อนก็ไคอยู่ เอ้อ ยามไวแหน่ เหยื่อติดอยู่ก็ยังพอได้ลุ้น ไปเดี๋ยวเรายามพี่น้อง ท่าเบิ่งว่ามันสิมีปลาถูกอยู่บ่
จะได้ยักตัว
ป๊าดพี่น้องพี่น้อง
ป๊า
นี่แหละ
มาแล้ว
มาแล้ว
อันนี้เขาเอิ้นปลาเข่ง
ปลาเคิงน้อยเนาะ
อืม
อยู่ปรากฏ
เรือปลาคัง <laughs> ปลาครึ่งปลาครึ่งปลาครึ่งน้อย
ป๊าดพี่น้องหมานเลยเฮา
มาเว้ยโอ้ยนึกว่าปลาปีกไก่นะ
เฮาว่าอยากให้มัน เฮาว่าอยากให้มันถูกปลาอันนี้ได้จักเทื่อ เสียบเหยื่อขี้กระเดือน
เคยได้เคยถือแบบแบบนี้แต่ว่าตัวใหญ่ๆกว่านี้วู้โลหนึ่งโลปลายหมดเลยตอนม้วนม้วน
ป๊าดพี่น้องปลงลงปลงลงเออ
มันลงนะ
จับมันมานี่เออปลด
อืมอืมก็น้อยเดียวนะมันกินใส่เดือนพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องตัวใหญ่เติบเฮามายามอีกอันนี้หนึ่งเนาะ
อืม
ยามอีก
จ้า
เพียกหนึ่งของเราถือเฉยตัวใหญ่เติบ
ตายแล้วพี่น้องตายพี่น้องเอ้ยตัวที่สองตัวนี้ปลาปีกไก่ถือว่าถืออยู่เนาะอันนั้นเนี่ยใส่เดือนกันเนาะ
ไส้เดือนก็ถืออยู่
ถือหลายปลาหลายปลาหลายชนิด
ปลา ปลาลายแนวนี่โอ้ยปลาน้อยๆก็ถือได้พี่น้อง
พอดีทอดกรอบ <laughs>
ทอดนี่ก็
เออโอ้ย
ปักได้เนาะ
ปาก
เงี่ยงบ่ดื้อ
ยัง
เงี่ยงมันเหรอวะ
อืม
เจ็บบ่แบบมันเป็นแบบปวดบ่
อืมปวดปวดอยู่
เออ
ปวดเฉยเนาะ
คันมันใหญ่ปักนี่แฮ่งเจ็บเลยพี่น้องปลาอันนี้ปลากระแยง
ปลากระแยงวะ
กระแยงบ่กระแยงติหรือปลากดน้อยบ่
เป็นปวดปวดเฉยเนาะเจอเลยพี่น้อง
อะไรตัวใหญ่เฮ้ยปลานูตัวนี้
สั่นไป
บ่แม่นปลาอันบ่วะ
มันบอลเก่าอยู่เลยป้าอีหยังเนาะพี่น้องหูอยู่ว่าคอมเมนต์ <laughs> ใครเคยเห็น
มีเขาบ่บ่มีเนาะ
แต่ว่าเขาเอิ้นปลาเขบ
โอ้บ่มีเขาคันคือปลาอันนั้นเขาเอิ้นปลาหมูอิหยังวะเป็นคือหมูป่า
เป็นปลาหมูปลา
เออมีอยู่ในน้ำโขงน้ำของคนไทยได้คือหมู
ยะมันปักดิอืม
ไผรู้ก็คอมเมนต์แหน่เด้อทางอันนั้นเนาะพี่น้องทางแต่ละบ่อนเพิ่นเอิ้นปลาอิหยัง
อืม
เอิ้นต่างกันบ้านเราก็บ่จักสิเอิ้นดอกเราก็เอิ้นไปมั่วปลานูนโตดำดำ
ปากมันคือปากหนูก็เลยเอิ้นปลาหนู
อืม อืม มันกิน
เหนียวเหนียวปาก
มันกินอันนี้ยากเดะ ปลดยากแล้วปากมันเหนียว อืม โตหลายๆดำๆ ไปยามต่อพี่น้อง
เด็กเด็ก
เอา
เด็กใส่สองกัน
ปลานี่ถืกหลายโพดแล้ว
โอ้
เจออีกแล้วพี่น้อง
ตัวเคยเจอเลยนี่โอ้ใส่ใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่เนาะตัวนี้
เบิ่งใกล้ๆนี่นี่ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง
ใส่งามๆเลยตัวนี้แบบนี้เนาะ
อืม
เกือบมันหลุดโอ้ตัวใหญ่ครับดี
นี่พี่น้อง มาหันเฮาได้สามได้แน่นะ สามเบิ่ง สามตัวนี้ ตัวนี้สามตัวเฮาได้ ได้สองสามสี่ห้าห้าตัวเลยพี่น้องปลาใหญ่
ปลาใหญ่บ่
อ่ะหาใกล้สิสุดแล้วแหละเบ็ดเฮา
โอ้มันกอกับอัน
นั่นแหละมันเกาะกับโต๊ะ
กับตัว
มันเกาะกันแต่ใดข้อยหักเสียบถิ้มลงเลย
อืม
ข้อยว่าเออมันสิถืกอยู่บ่ก็ถิ้มมันลงเลย <laughs> ถืกเฉยนี่พี่น้องสุดท้ายแล้วแหละอันนี้ก็คือสิเบิดเบ็ดเฮาเนาะไป
ก็สิเบิดแต่พี่น้องเอ้ยได้อีกตัว
ได้ประมาณเอาตัวนี้ออกสามตัวใช่
มีแต่ปลาอันนี้
เอาออกสามตัวก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกตัวพี่น้องเพียบแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็มาตั้งแต่ยามเบ็ดเลยเนาะพี่น้องก็คือปลาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งปลาก่อนซะซะปลาที่เราไปยามมาเนาะพี่น้องสบายดีไหม
อะไรเยอะ
ปลาที่
ใหญ่ขี่ปลา
เราไปยามมาน้อยๆบ่ได้เอาเนาะพี่น้องปกติเราก็เอาไว้พุ่นก่อนแล้วก็น้อยๆก็แบ่งมาให้มันได้ปลาอันนี้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องปลากดคังปลาเคิงน้อยแล้วก็ซุ่มปลาอันนี้นี่เดี๋ยวสิแกงพี่น้องตอนนี้น้องอันคั่วปลาก่อนเนาะมาพี่น้องตอนนี้ก็สิคั่วปลาเนาะปลาตัวนี้ก็ปลารอบก่อนเนาะพี่น้องรอบ ເຮົາໄປຢາມຊຸດກ່ອນພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຊິເຮັດໂຕນີ້ກ່ອນ ເພາະວ່າມັນຊິ ໂຕນີ້ມັນຊິເຫິງ ຄັນເຮົາບໍ່ເຮັດ ເຮັດໂຕນີ້ນີ້ແຫຼະ ປາປີກໄກ່ຫຼືວ່າປາເນື້ອອ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂົ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ເຮົາໃສ່ເຫຍື່ອແມງປ່ອເບິດ ບໍ່ປານໃດດອກ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็นี่คั่วแล้วเบิดแล้วเนาะ เฮาคั่วใส่ขี้มันง่ายๆพี่น้อง เดี๋ยวสิให้อีแม่เป็นคนแกงเนาะ แกงเราเตรียมเครื่องไว้ท่าแล้วเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง อันนี้เฮาค้างหม้อไว้ อีแม่ค้างไว้ เอาใบขามใส่เนาะ เดี๋ยวนี้มีแต่เขาเจ้าเปิดเพลงเด้อพี่น้อง แถวข้างบ้านข้างเรือน บ่ค่อยเป็นส่วนตัวปานใดเนาะ ไปใส่เบ็ดกะเสียงดัง มันลิขสิทธิ์ เฮาถ่ายคลิปยากยาก อันนี้เดี๋ยวเฮาเอาสิงไคลง ตำพริกใส่ นี่ มาพี่น้อง ตอนนี้หม้อฟดเรียบร้อยแล้ว อู้ เฮาเอาเห็ดลง อุ้ย อีแม่ได้เห็ดมา แกงใส่เห็ดพี่น้อง แกงปลาใส่เห็ด ขออภัยเด้อพี่น้อง คันสิได้ตัดคลิปเรื่อยๆก็เพราะว่ามันมีเพลงเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ไปไสก็มีแต่เพลง ค่ำแล้วก็ยังบ่เซา นี่พี่น้อง เอาให้มันจมลงก่อน บ่คนมันพี่น้อง เดี๋ยวก็จั่งสิมาปรุงอีกทีหนึ่งพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้ก็หม้อฟดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิปรุงเนาะ ใส่ผงนัว รสดีพี่น้อง ปลาแดกอันนั้นยะตอง ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยพี่น้อง
ส้มอยู่บ่
ปิดท้ายด้วยผักขะแยงพี่น้อง นี่
อัน
โดย
ปูมันมานะ
ปูมันมา
นี่พี่น้องผักขะแยงลงไปเบิ่งหน้าตา
อัน
น่ากินเลยแหละ
อัน
ฮะ
เดี๋ยวมันมาเลย ปูมันมา
เรียบร้อยพี่น้อง แกงปลาเฮามื้อนี้ ปิดฝาเดี๋ยวเราไปตักอยู่ในเนาะ นี่พี่น้อง แกงปลาเฮาเนาะ เดี๋ยวเราสิตักแกงปลา
อยู่น้ำพัดลมดิ
โอ้
โอ้ยหอมดิ หอมผักขะแยะ
หอมผักกะแยง
นี่เอามาหน่อย
ตักแห้งบ่ได้พี่น้องเนื้อมันสิมุน โอ้เนื้อมุนเลยตัวนี้
จะได้เจ็บ ตาย กลัว
ปลาพี่น้อง
พอรับเด้อ
แกงปลาเฮา น้องอ้วนเห็นกินเลยแหละ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินข้าวเนาะ ดีเบิ้ง
อะไรดีเบิ่งล่ะ
แกงปลา
อันนี้มัน
เออ
เออฉันกัน
มาเด้อพี่น้อง ซิมอันนี้ก็ น้องอ้วนกินแหละ
แซ่บแซ่บกินหอมผักขะแยง
น้องอ้วนกินข้าวกับจี
จะสิกินบ่ล่ะแกงปลา
กินบ่
กินบ่หำ เผ็ดแล้ว
หอมยังวะ
หอมนี่ได้อเฮ้ย
เพิ่นเห็นแต่เพิ่นอยากเลยฮะเพิ่นจังว่าหอมอีหยังวะ
กินบ่แม่ก่อน ฮะ กินบ่ลูกวะ นี่มาเอาสิปลาเด้อ
เปื่อยเนาะปลาแป๊บเดียว
หืมปลามันบ่ได้หยัง อันต้นปลาบ่
อืม
อืม แซ่บเนาะ แซ่บบ่น้องอ้วน
กินสิมันจะค่ายซะบ่
อืม
แซ่บบ่
ฮะ
สดบ่ล่ะ เอ้าเอ้า อืม แม่เป่าให้ละ เอาอยู่บ่
ยังอยู่ในหม้อ
ก็เนี่ยใช่ปะ
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเด้อเนาะเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เพื่อสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย